ลูกใหญ่แท้
จะให้ลูกใหญ่ได้อร่อย แต่จริงๆเลย นี่แปดสิบสองถุงร้อยห้าสิบ
มันสุกแล้วตัวนี้
เลี้ยงฉาบเลย
มันจะมันจะไม่เละอ่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องลูกเสลายายติบ ชาแนล วันนี้ จะพามาเดินตลาด กลางดงนะครับ มีแต่ของถูกๆที่กลางดงครับ อย่าลืมกดซับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปเลยครับจะพาเดินตลาดไปเลย
ใช่สองก่อนนะให้แค่ร้อยสี่สิบเลยมาแต่สองก่อนสุดท้ายเดินทางไกลด้วยนะ
ร้อยสี่สิบบาท
ให้ร้อยสี่
ร้อยสี่
กล่องเดียวเท่าไหร่อ่ะ
กล่องเดียวแปดสิบ สองกล่องร้อยสี่
อ้าวลดให้อีกร้อยสามสิบบาทอ่ะ
อ๋อ
เอาร้อยสามสิบบาท
กินไม่หมด
แช่ตู้เย็นได้
อ่า
สามสิบเนาะ
เอาเอาเอา
อ่ะหมดแล้วหมดแล้วเราอยากขาย หมดแล้วจ้า
ลดอย่างเดียวเลย
จ้ารถอย่างเดียวเลยเหลือแค่สองถุงไง
หมดตังค์แล้ว
ไม่ตังค์เยอะแยะพี่ชาย จ้า
เอาร้อยเดียวเหรอ
ร้อยสามสิบ
จะไปเอามาละเอ้ยไม่ใช่เอาจะไปเอาไอ้นี่ก่อนเอา
กะหล่ำเอาไหมกะหล่ำเอาอีกไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรกะหล่ำเอาอีกไหม
ไม่ผมจะไปเอาผักหวาน
อ๋อผักหวานเหรอ ผักหวานนี่ไงนี่ไงที่ร้านนี่ไงสดๆเลยเดี๋ยวพาไปซื้อนี่ไงเนาะ
มา
เนี่ยร้าน
ไปเก็บก่อนเจอกับพ่อยังเอาฟังนะ หนักแน่ด้วย
ร้านเพื่อนเนี่ย
อ่า
โลนึงร้อยห้าสิบได้เยอะมาก
โอ้เอาไม่เอาไม่ถึงโลหรอก
ครึ่งโลไหมครึ่งโล
ครึ่งโลเท่าไหร่
ครึ่งโลเท่าไหร่แกแปดสิบบาท ได้เยอะถ้าได้หมดเนี้ย
เยอะเลย ไม่ไม่เอาจะเอาจะ
ต้นค่ะเลยลูกนะ
ฮะ
อยู่นะผ่าแล้วได้นิดเดียวพี่
ไข่มดแดงเขาไม่มีขายป่ะ
ไม่มีอ่ะ
กำเท่าไหร่นั่นน่ะ
ลูกขายอยู่กรัมสิบบาทให้
กำสิบบาทนะ
เดี๋ยวลดให้
เอา
เอาห้าสิบบาทแถมให้สองกรัม
โลเท่าไหร่นะ ครึ่งโลเจ็ดสิบบาทได้ไหม เอาครึ่งโลก็ได้ฮะ
ขนมแคบหมูไหมคะสี่ถุงร้อยค่ะ มาช่วยซื้อเมลอนหน่อย
หายละ
สองลูกเก้าสิบบาทเลยจ้าหวานเจี๊ยบเลย ให้สองลูกเลยเก้าสิบบาท
เมลอน
จ๋าอร่อยนะ
เหรอ
มาช่วยซื้อหน่อยปลาแดงให้หน่อย มามา ซื้อห้าลูกก็จะให้สองร้อยที่ให้สี่สิบบาท
เท่าไหร่เจ็ดสิบบาท เอาครึ่งโล พอดีละร้อย เจ็ดสิบบาทก็ได้หรอแม่
หวานเจี๊ยบเลยร้านนี้เขาปลาแดงให้หน่อย นี่ชิมดูได้หวานเจี๊ยบเลย ทำฟรีก่อน สองอย่างสามสิบ ให้สองถุงเลยสามสิบบาท เดี๋ยวให้ชิม ลูกนี้อร่อยนะ
ลูกเท่าไหร่
ห้าสิบสองลูกเก้าสิบบาท ซื้อห้าลูกที่ให้สองร้อยแต่ที่สี่สิบบาท
ลูกหนึ่งห้าสิบบาทเหรอ
จ้ะ เอากี่ลูกคะ
อ๋อ
ซื้อร้าน เอาไปสี่สิบบาทมามามาเดี๋ยวก่อน ลูกละสี่สิบบาทเลยค่ะ
เอาลูกหนึ่งอ่ะ
ค่ะค่ะได้ได้
เอาลูกหนึ่ง
มามามา จ้ะจ้ะจ้ะได้ คะแนน สอง
แม่อยากได้ไอเนี่ย
อ่าสองถุงเลยคิดก็เหลือสามสิบบาท
เอาสองถุงก็ได้อะ
ต้องเต้อย่างเดียวเหรอ
เอาเอานี้ด้วยได้ไหม
ได้ได้
อ่าอ่า
เอาอย่างละถุงเนาะ
ครับ
มีกระหล่ำด้วยนะ
กระหล่ำเอาแล้ว
เอาแล้วโอเค
เออ ครับผม
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืม กดซับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คอยติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรอีก คอยติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม